ส่วนข้า คือ Coin Moon
มูลไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ ก่อนอื่นผมขอโปรโมทกระดาน Biture ท่านใดสนใจในการฝากเหรียญ XRP ดอกประมาณ 7-50% ระยะเวลาการฝากคือ 2-50 วันหาจังหวะเอาเองนะครับ ในการเข้า ผลิตภัณฑ์อันนี้นะครับ หรือการฝากอันนี้เพราะว่ามีไม่เยอะ นะครับ ก็ลองหาเอาเองนะครับ ฉะนั้นตอนนี้ ก็ ฝากสำหรับหลักสูตรเหรียญต้นน้ำเรียนก่อนรวยก่อนมีทั้งออฟไลน์ออนไลน์และวิดีโอคลิปนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ เรามาถึงวาฬ XRP ขนาดยักษ์ถือกำเนิดขึ้นพร้อมกับยอดโอน XRP ประมาณ 104 ล้าน XRP นะครับ 104 ล้าน XRP นะ ถ้าเทียบเป็นจำนวนเงินประมาณ 56 ล้านดอลลาร์เนี่ย เราก็เป็นการโอนธุรกรรมเพียงครั้งเดียวเท่านั้น นะครับ ก็ถือว่าเป็นธุรกรรมที่เยอะข้อมูลนี้มาจากวาฬ Alert นะครับในวันที่ 3 พฤศจิกายนปี 2024 ใน X นั่นเอง ต่อมานะครับก็เป็นข่าว ELON MUSK กับ XRP นะ ELON MUSK เนี่ย ก็โพสต์นะครับ เขาก็ พูดว่าการเลือกตั้งครั้งล่าสุดเนี่ย ฉันไม่รู้จักผู้มีสิทธิ์การเลือกตั้งอิสระ หรือผู้ตัดสินใจเลือกคนเดียวที่ลงคะแนนให้ทรัมป์ ครั้งนี้ฉันไม่รู้จักใครเลยที่ไม่ได้ลงคะแนน นะครับ เขาก็บอกถึงการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญในด้านความรู้สึก และผู้มีสิทธิการเลือกตั้งของโดนัลด์ทรัมป์นะครับ เพราะว่าELON MUSK เขารณรงค์เรื่องของประชาธิปไตยอยู่แล้วนะครับ คือ จะทำอะไรจะพูดอะไรเนี่ยนะครับ สามารถแสดงความคิดเห็นได้อย่างเต็มที่นะครับ ซึ่งสมัยของไบเดนเนี่ย สร้างปัญหาเรื่องของประชาธิปไตยค่อนข้างมากนะครับ ก็แพลตฟอร์มต่างๆ ก็โดนจับตัวอย่างทอน อะไรอย่างเงี้ยนะครับ อย่าง หลายคนเลย CEO ของทอนคือพาเวลดูรอฟอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็ CEO ของ Binance ในไนจีเรียนะครับ ก็ถูกจับ นะครับ ก็มี ข่าวสมมุติ ไอ้ทฤษฎีสมคบคิดแหละนะครับ ว่าไบเดนเป็นคนทำ นะ ฉะนั้นการเลือกตั้งครั้งล่าสุดนะครับ ฉันไม่รู้จัก จากผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งอิสระ หรือผู้ตัดสินใจเลือกคนเดียวที่จะลงคะแนนให้ทำนะครับเขาบอกครั้งนี้ฉันไม่รู้จักใครเลยไม่ได้ลงคะแนน และมีคนหลายคนสารภาพกับฉันว่าพวกเขาเนี่ยจะลงคะแนนให้ทำนะเขาเชียร์ทำอย่างเต็มที่ ELON MUSK ก็โพสต์วันที่ 4 พฤศจิกายนปี 2024 นะครับ แล้วก็ช่วงนี้ ดอทก็ขึ้นมาแรงนะครับ ก็เตรียมตัว แนวต้านต่อไปคือ 0.2 นะครับ ไออันเนี้ยนะครับ CTO ของ RIPPLE เขาก็วิจารณ์ ELON MUSK ตรงนี้ด้วย นะครับ ก็ คุณเดวิดชวอตเดวิดโจเอลชวอตเนี่ยนะครับ เขาตั้งคำถามนะครับการสนับสนุนการเมืองของ ELON MUSK เนี่ยคุ้มค่ากับอนาคต ผู้นำธุรกิจอาจหลีกเลี่ยงการวิพากษ์วิจารณ์บุคคลสำคัญของรัฐบาลเพราะความกลัวหรือการแก้แค้นหรือไม่นะครับนอกจากนี้ชวอตยังเน้นย้ำถึงบรรยากาศเรื่องของ geopolitical ด้วยนะครับ ก็เกี่ยวกับภูมิศาสตร์ทางการเมืองนะอาจขัดขวางเสรีภาพในการพูดและการรับผิดชอบของในภาคธุรกิจอะไรอย่างนี้ นะครับฉะนั้น เขาก็ไม่เห็นด้วยนะครับว่าที่ ELON MUSK เนี่ย จะอยู่ใน การเชียร์ฝั่งของทรัมป์นะครับเขาบอกว่าคริปโตเนี่ยควรจะวางเป็นกลางอะไรอย่างนี้นะแต่ผมว่าไม่ใช่หรอกนะครับเพราะว่าฝั่งของ X หรือ RIPPLE เนี่ย ให้เงินสนับสนุนแฮร์ริสค่อนข้างเยอะ นะครับก็เป็นไปได้แหละว่า ในสงครามเนี่ยในฝั่งของคริปโตมีทั้งสองฝั่งนะครับทั้งชอบแฮร์ริส หรือชอบทรัมป์อะไรอย่างนี้นะแต่ส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเกิดเป็นคนเล่นจริงๆนะเราก็ไม่ได้ anti หรือไม่ได้รังเกียจ personality ของทรัมป์หรือ charisma ของทรัมป์เนี่ย ผมว่า ส่วนใหญ่ก็จะชอบทรัมป์แหละนะครับ เนาะแต่ว่าแฮร์ริสเนี่ย ก็ต้องดูนะครับที่บริบทว่าผลประโยชน์มันจะออกมายังไงนะ ก็ ประมาณนั้นนะครับเพราะว่า XRP ส่วนหนึ่งเนี่ยที่ถูกฟ้องก็สมัยทรัมป์นั่นแหละนะครับที่ถูกฟ้องนะครับก็เป็นไปได้ที่ RIPPLE หรือ XRP ก็จะไม่ชอบทางฝั่งของ Republican หรือ Trump เนาะ นันนี้ก็เดวิดโจเอลคอลสวอตนะครับวันที่ 4 พฤศจิกายนปี 2024 ก็ แกก็โพสต์ไว้ประมาณนี้นะ ก็เกี่ยวกับภูมิทัศน์ทางการเมืองก็ไม่รู้ว่าจะออกมาเป็นแบบไหน ตอนนี้นะครับ อีกเหรียญหนึ่งก็เป็นโปรเจกต์ของฝั่งของฮ่องกงหรือจีนนะครับนั่นก็คือ Flamingo ซึ่งอยู่ใน chain ของ Neo นะครับ ซึ่งเป็น Ethereum ของฝั่งของจีนนะครับตัวนี้ก็จะใช้โปรเจกต์ย่อยชื่อ Flamingo Finance นะครับเหรียญที่ชื่อว่า FLM นะเปิดตัว Flox นะครับ FLOCK Flox นะที่จะกำลังจะมีขึ้นรวมถึงรายละเอียดการย้าย FLUND นะครับอันนี้ก็เป็น stable coin ที่ อยู่ของฝั่งฮ่องกงนะครับ เขาบอกว่า Flock เนี่ยเป็นวิวัฒนาการของแนวคิด FLUND นะครับในฐานะการ stake แบบฝ่ายเดียว Flock เนี่ยมุ่งมั่นที่จะปรับปรุง FLUND เพื่อ ให้ เกิดแรงจูงใจ นะครับในการถือครองในระยะยาวมากกว่าการซื้อขายในระยะสั้น ผู้ถือจะได้รับส่วนแบ่งค่าธรรมเนียมของฟลามิงโกในรูปแบบการเงินปันผลนะครับและได้รับน้ำหนักคะแนนเสียงที่มากขึ้นจากที่ทีมบูรณาการสามารถกำกับดูแลได้ นะครับก็ ลองไปหารายละเอียดเอานะครับแต่เขาบอกอัตราส่วน นะครับ FLM จากฟันต่อ Flock นะครับประมาณ1 ต่อ 1 ในการย้ายเริ่มต้นโดย ePorch นะครับจะมีอัตราการแปลงลด ลงอย่างต่อเนื่องเนื่องจากเงินปันผลที่ได้รับจาก พูลนะครับจะนำไปคิดในการ swap ด้วยนะ ก็ มันเป็นการให้ดอกเบี้ยแบบพิเศษแหละนะครับ ก็ลองเข้าไปศึกษาดูแล้วกันนะครับดังนั้นฟลามิงโก้ก็เป็นอีกเหรียญหนึ่งที่จับตาดูเหมือนกัน อุปทานน้อยมากนะครับ คือใกล้เคียงกับบิตคอยน์เลยอยู่ที่10ล้านหลัก10ล้านนะครับ แต่ ราคาเนี่ยยังอยู่ที่หลัก ไม่ถึง2หลักเลยไม่ถึง10ดอลลาร์นะครับน่าถือมากๆเลยในระยะยาวเพื่อกระแสเหรียญจีนมาราคาเขาคงไปนะครับฉะนั้น ถือว่าเป็นอีกเหรียญหนึ่งที่น่าสนใจละกัน โอเคครับเราไปรับชมในฝั่งของข่าวฮ่องกงกับจีนต่อโอเคครับต่อมาก็คือ OSL Group นะครับ ก็ลงนามข้อตกลงในการซื้อหุ้นเพิ่มกว่า 80% ของ Coinbase นะครับไม่ใช่ Coinbase นะครับ Coinbase BEST นะครับอันนี้ก็มาจากญี่ปุ่นเป็นกระดานแลกเปลี่ยนของญี่ปุ่นนะครับก็ได้รับอนุญาตจาก FSA แล้วนะครับของตลาดญี่ปุ่นนะ OSL Group ยะก็เพิ่มฐานจากฮ่องกงไปญี่ปุ่นแล้ว นะครับเพราะว่าเขาได้รับอนุญาตในฮ่องกงเป็นที่เรียบร้อยนะ ฉะนั้นข้อมูลเนี่ยน่าจะมีอยู่ประมาณนี้ OSL ก็เป็นกระดานลูกรักในฝั่งของฮ่องกง นะครับก็ได้ฐานของฝั่งของญี่ปุ่นมาเพิ่ม นะครับ ก็น่าสนใจว่า มันจะมีการบริการหรือว่าการพัฒนาโปรเจกต์อนาคตอะไรกับญี่ปุ่นหรือเปล่านะเพราะอย่างเทรนของ XRP เนี่ย ก็พยายามที่จะเจาะไปทางญี่ปุ่นกับเกาหลีใต้เหมือนกันนะครับ ในช่วงเดือนมกราคมนะครับก็ FSC หน่วยงานที่คล้ายกับ SEC ของอเมริกานะครับคล้ายๆกับกลต.นะ ก็กำลังที่จะมีการตรวจสอบรายชื่อคริปโตกระดานแลกเปลี่ยน นะครับ ของ น่าจะเป็นของไต้หวันนะครับ เป็นของไต้หวัน ก็ อันนี้คือคณะกรรมการกำกับดูแลทางการเงินของไต้หวันเตรียมออกกฎใหม่ ในเดือนมกราคมปี 2025 นะครับกำหนดให้ผู้บริการด้านคริปโตต้องลงทะเบียนปฏิบัติตามกฎหมายต่อการฟอกเงินหรือ SSI SO ห่วงนะครับ หรือ SC โฮห่วง ผู้อำนวยการฝ่าย บริษัทหลักทรัพย์ของไต้หวัน FSC เขาก็กล่าวนะครับ ว่าวันนี้ จะมีการตรวจสอบเพิ่มเติมเกี่ยวกับการจดทะเบียน และการถอดถอน สินทรัพย์คริปโตนะครับ ก็ น่าจะมีความเข้มงวดขึ้นในฝั่งของไต้หวันนะ รายละเอียด ลองไปหาอ่านเอานะครับ แต่ว่า เราให้เข้าใจเทรนนะครับว่า ตอนนี้ ตลาดเนี่ยเม็ดเงินเนี่ยมันเริ่มมาฝั่งของเอเชีย และก็อย่าลืมนะครับสำหรับ XRP เราก็เหรียญทางฝั่งของจีนกับฮ่องกงด้วย นะ อาจจะมูลก็ได้ อาจจะพุ่งแรงก็ได้ในยามตลาดกระทิงนะครับ เขาจะต้องใช้บางจังหวะ เป็นขาขึ้นของเขาให้ได้นะครับ ข้อมูลโดยทั่วไปมีอยู่ประมาณนี้นะครับ เราก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้ติดตามชมด้วยกัน ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งกดปุ่มติดตามนะครับ เราก็มีกลุ่มนะ ก็คือ Amazing Rich New Moon Coin แล้วก็ XRP เราจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ก็ศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุน การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับสำหรับวันนี้เราก็หวังว่า XRP จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ